เอาละเจ้านักบุญตอนนี้ได้มีคำสั่งตรงจากกษัตริย์ของเราเพื่อให้สังหารเจ้าเพราะเจ้าได้ละเมิดกฎสิ่งที่ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนั่นคือฆ่าบาทหลวงนั่นแหละสิ่งที่ศาลพูดมาทั้งหมดเจ้ามีคำจะมาแก้ต่างไหม โอเคนั่นจะถือว่าเจ้าเป็นบุคคลอันตรายและถือว่าเจ้าเป็นคนกระทำจริงๆถ้าเจ้าไม่ตอบอะไรข้าจะถือว่าเจ้าเป็นฆาตกรโดยสมบูรณ์งั้นข้าเขาไม่มีทางเลือกแล้วแหละพวกเราฆ่ามันอาหะ มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเรามองมันไม่ทันเลยครับท่านโอ้โหมันเร็วมากโอ้โหนักรบโอ้โห มันเร็วจังเลยโอ้โหนักธนูยิงเข้าไป โอ้มันเร็วมากเลยครับหัวหน้ายิงมันไม่ทันเลยธนูฝั่งซ้ายยิงเข้าไปอัดหน้ามัน นี่เดียวโอ้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โห วันนี้ครับผมช่วงในโปรครับความเกมแทบสนุกเกมต่อเดี๋ยวผมชอบเล่นนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราได้มาทำการเล่นตัวละครมอดกันอีกแล้วนั่นก็คือตัวละคร นักบุญมือสังหารชวิงนะครับนะหรือว่าจอมโจร999 บาทนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับโผล่มาแล้วนะครับจอมโจร999นะครับนะซึ่งไอตัวอีกตัวหนึ่งนะครับจอมโจร 1,000 บาทก็เป็นอีกจอมโจรตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวสีดำนะครับนะที่ผมชอบเล่นนะครับแต่ตอนนี้นะครับนะมีถึงจอมโจร999 บาทนะครับมันก็คือประวัติของมันก็คือเป็น นักบุญนะครับนะที่อยู่ในโบสถ์นะครับนะแต่โรคจิตเกิดฆ่านักบวชขึ้นมานะครับแม่งฆ่าทั้งโบสถ์เลยนะครับนะจนเป็นนักบุญโรคจิตมือสังหารนะครับนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็น จอมโจร999 บาทนะครับนะอันนี้กูโคตรมั่วเลยเนี่ยนะครับนะแต่ก็ช่างเถอะนะครับมันเป็นไอโจรโรคจิตละกันนะครับนะที่แฝงตัวอยู่ใน นักบวชนะครับซึ่งดูภายนอกดูเหมือนจะคนดีแต่ก็ไม่คนดีเลยนะครับดูดาบนี่ยังเป็นสีดำเลยนะครับน่ากลัวมากนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าแล้วจอมโจร999 บาทจะโหดขนาดไหนนะครับนะ เอาละเปิดประเดิมแรกมาเจอกับช้างตามสเต็ปนะครับนะของช่องผมมาดูซิว่า โอ้โหจะได้เห็นนะครับว่ามันสามารถแยกร่างได้นะครับจิบหายแล้วโอ้โหแยกออกมา 4-5 ตัวเลยนะครับแยกเร็วกว่าบังกี้อีกแล้วก็ตีเร็วกว่าบังกี้อีกโอ้โห นะครับตายหมดเลยแป๊บเดียวนะครับนะแป๊บเดียวจริงๆนะครับเร็วกว่าจอมโจร 1,000 บาทอีกนะ โห เร็วกว่าเผ่าเคออสอีกแล้วนะครับนะโอ้โหเผาคนขี้บาปเผาชาวอะ เร็วอะไรก็ไม่เร็วเท่าพวกเราหรอกใช่ไหมเราแสงงั้น ซึ่งโอ้โหจอมโจรตัวนี้นะครับนะรู้สึกมันจะไม่พูดเลยนะครับนะโอ้โหแต่มันโคตรเก่งเลยดูดิแม่งแยกร่างได้ด้วย มันมีมันแค่ตัวเดียวนะครับดูดิสู้ได้ไหมคุณว่าสู้ได้ไหมคุณว่าสู้ได้ไหมตอนนี้มันไม่แยกร่างออกมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้โดนโยนแอปเปิลใส่นะครับนะมีโอ้โหโอ้โหดูมันแยกโคตรเร็วเลย โอ้ยตัวหนึ่งติดบั๊กแล้วตัวหนึ่งติดนะครับตัวหนึ่งติดแต่ก็ออกมาได้นะครับมันบิงได้แต่มันแยกร่างได้โอ้โหนะครับนี่คือความสามารถของจอมโจร999นะครับนะตีแรงแยกร่างบิงนะครับ บิงก็คือวาร์ปอะนะครับนะโอ้โห นะครับโคตรสุดอะนะฮะตายหมดเลยครับเด็กแว้น โหจอมโจร 1,000 บาททำได้แบบนี้ไหมวะเนี่ย เอาละครับต่อมานะครับพระราชานะครับโหได้วางแผนฉลาดมากนะครับเอาอัศวินอ้อมตัวไว้นะครับแล้วก็เอากำแพงกันไว้แล้วก็ให้พวกพลธนูนะครับนะ ยิง support ใส่ด้านหลังเพราะว่าพวกนี้เป็นธนูเร็วนะครับอาจจะจับทางของไอ หมอนี่ได้นะครับโจร999 บาทได้นะฮะมาดูกันนะครับว่าแผนรอดนี้จะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับนะเอาละมาดูกันนะครับนะ ตอนนี้กดเริ่มแล้วนะครับนะแต่ช้ามากนะครับ มาแล้วโอ้โหเองนั่นกำลังจะตกแล้วนั่นกำลังจะตกแต่ก็วุบวุม วุมวุบดูดิมันแยกร่างตัวนี้ไว้นะครับนะแล้วตัวมันก็ไปสู้เองนะครับโอ้ยจัดทหารตัวแรกได้อย่างง่ายดาย โอ้จะรอดฉันเหรอโอ้โหธนูยิงไม่ทันนะครับยิงโดนพวกตัวเองควายชิบหายนะครับดูดิวุม ยิงก็ไป ยิงมันไม่โดนอ่ะวุม วุม โอ้ยมันเร็วเกินดูดิโอ้ยตายหมดแล้วนะครับดูดิ นะครับไอ้พวกธนูยิงไม่โดนนะครับนะยิงไม่โดนดูวุมวุมหลบได้ด้วยนะครับมาแล้วมันไปหาพวกพลธนูแล้วนะครับนะตอนนี้โอ้โหล้มหนึ่งล้มหนึ่งจูจูจูน่าจะยิงฉันได้สิโอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันไปตีตรงนั้นแตกแล้วนะครับนะคุณงงไหมแป๊บเดียวนะครับจุ่มมาแล้วอุ้ยธนูปักหัวนะครับโอ้ธนูปักอีกดอกตอกดักอีกดอกเฮ้ย แผนราชาเอาอันนี้ตัวแยกร่างมันนี่หว่าโอ้โหถึงว่ามันตายนะครับโอ้โห นี่คือตัวแยกร่างไว้พวกโง่โอ้โห โอ้โหโอ้โหพวกเรา มันทำอะไรฉันไม่ได้แล้วมันใต้ตีนฉันฮ่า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 น่าจริงแกก็ออกมาได้สิโอ้โหนะครับนะโอ้โหดูดิดูดิมันพยายามที่จะโอ้โหออกไปให้ได้นะครับแต่ทางตรงนี้แบบสบายฉันไม่ตายหรอก จะติดแผนฉันแล้วนี่เป็นแผนที่ฉันวางแอะ เอ้าโดนอะไรตีวะอ๋อดาบมันพุ่งออกมานะครับนะ โอ้ยเอาละมึงเก่งขนาดไหนมึงก็ต้องเจอกับพวกโชกุนระเว้ยเฮ้ยซามูไรนะครับโอ้ยมีมือขวาเป็นไอ้เกาะเหล็กด้วยนะครับนะมีโอ้โหมือซ้ายนะครับนะเป็นบักคำตกนี่นะครับบักคำตกอะไรเดี๋ยวพี่เลสเรานะครับถือเหงานะครับแล้วก็โชกุนนะครับโอ้โหเอาแบบโกงๆมาเลยนะเอาแบบโกงๆไปดูก่อนนะครับมาดูกันนะครับว่าถ้าโชกุนโกงมาเนี่ยมันจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับมาดูกันลุย อ้าวลุยดิลุยอ้าวไม่ลุยละตะกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับตะกี้แม่งกดเล่นไม่ไปนะครับนะเอาละไป1 2ยิงมาแล้วนะครับนะโอ้โหนี่คือแผนของโชกุนโชกุนสลาดมากเลยครับสลาดนะครับนะ ไม่ใช่ฉลาดนะครับนะยิงโอ้โหฮาวาชาใส่อัดเข้าไปนะครับพอรู้ว่าต้องโดนแน่ๆแต่ก็บอกเลยว่าโอ้โหจอมโจร99นะครับสู้ไหวว่ะตัวแยกร่างโอ้โหจัดก่อนเลยนะสบายแม่งเอ้ยจัดโชกุนได้ด้วย โอ้โหชนะแน่เฮ้ยไม่ตายนะครับจิบหายแล้วโอ้จุ่ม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 โอ้มันเร็วมากเลยพวกเราตัวเกิน เราชาร์จเร็วชาร์จชาร์จ โอ้โหอะไรโอ้โห แม่งโคตรเทพนี่ขนาดเอาแบบโกงๆมาเลยนะเนี่ยนะครับยังชนะนะครับเกาะเด็กกับเลสคือเหมือนหมาเลยนะครับนะโอ้โห เอาละครับต่อมาจอมโจร999จะต้องมาเจอกับนี่เห็นเงาก็รู้แล้วนั่นก็คือคาร์บอยซึ่งคาร์บอยบอกเรามาวัดดวลปืนกันเถอะถึงแม้นายจะไม่มีปืนแต่นายมีดาบใช่ไหมได้มาสู้กัน มึงไป ท้ากับคนที่เขามีดาบนี่นะและมึงมีปืนนี่นะทุยนะครับนะซึ่งคาร์บอยก็บอกเรามา1-1กันเถอะแต่คาร์บอยก็ได้วางแผนเจ้าเรไว้นะครับนะเอาโอ้โหนะครับเดดไอนะครับจะเป็นท่ารอยิงให้จากด้านหลังนะครับพวกปืนยาว sniper นะฮะมาดูกันนะว่า จอมโจร999จะสามารถสู้ได้หรือเปล่าไปดูกัน เฮ้อตอนนี้คาร์บอยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยยังไงเราก็ชนะเรามีปืนเอาละยกขึ้นมาแล้วนะครับนะฟุ่มตอนนี้นะครับโอ้ยจอมโจรนะครับเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบสุดๆนะครับเพราะว่าโอ้โหดูดิโดนรุมด้วยปืนสักขนาดนี้ตอนนี้นะครับนะคาร์บอยบอกเสร็จฉันแกตายแน่ไอ้จอมโจรฉันไม่รู้ว่าแกมีความสามารถอะไรแต่แกตายปืนฉันแน่ โอ้โหว้าไปดูด้านหลังนะครับแม่งโคตรเร็วโอ้ตายนะครับนะเฮ้อโดนเงาหลอกนะครับนะเฮ้อเอาละต่อมาตัวต่อไปโอ้โหโดนยิงนะครับนะเอายังไงตายนะครับเรียบร้อยแผนคาร์บอยทำสำเร็จว่ะนะครับนะแต่ที่จริงมันก็ถือว่าโกงมันอยู่ดีว่ะถ้าเอาเข้าจริงๆนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอจอมโจรประเภทเดียวกันเหมือนกันนะครับไอ้นี่ก็เป็นจอมโจรนะครับมันชื่อจอมโจรเหมือนผมจะเคยเล่น150หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับพิมพ์เป็นจอมโจรเยอะๆเลยนะครับในช่องเอ JECT PRo เดี๋ยวก็จะเห็นเองนะครับนะ มีหลายตัวมากเลยครับที่เป็นจอมโจรมาดูกันนะครับว่าจอมโจรทหารโอ้โหตายซากตัวนี้นะครับจะเก่งกว่าไอ้หำนี่ยังไงนะครับไอ้จอมโจร999มาดูกันฟุบ เอาเลยไอ้นี่บอกฮู้ยังไงฉันก็ชนะเพราะว่าไอ้นี่มันใช้เคียวฟาดนะครับของยมทูตฟุ่มว้ามาแล้วโอ้โหแจกมาแล้วโอ้โหแป๊บเดียวตายนะครับนะสู้เขาไม่ได้เลยนะครับนายจอมโจร150เนี่ยนะฮะ เอาละครับต่อมาคุณคิดว่าจอมโจร999 บาทจะสามารถสู้กับ raptor 100ตัวได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับผมเข้ามาดู ไม่ค่อยพูดนะครับไอ้จอมโจร999 บาทนะครับตอนนี้ raptor กัดแม่งเลยไอ้มันมี2ตัวได้ไงวะตะกี้มันมีแค่ตัวเดียวเองว้าว งับงับครับโอ้ฆ่าได้หมดเลยอ่ะดูดิเป็นกองเลยอ่ะ โอ้โห ฆ่าได้ชิวด้วยนะครับนะ โอ้ เอาละเก่งขนาดไหนก็ต้องเจอข้าข้าคือรอเล็กเคนร่างใจแอนด้วย ผมบอกเลยถ้ามันสู้ได้ก็แสดงว่ามีสิทธิ์นะครับนะที่จะต้องไปเจอกับโอ้โห จอมโจร 1,000 บาทว่ะมันฆ่าได้หมูหมูเลยอ่ะนะครับนะ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับจอมโจร10 บาทเหมือนกันซึ่งจอมโจรพวกนี้นะครับนะถ่ายตังเก่งมากต้องการแค่ตัง10 บาทนะครับนะเขาให้100เสือกไม่เอาเอาแค่10 บาทพอนะครับนะซึ่งบอกเลยพวกนี้มันบิงเก่งมากเลยนะครับนะไอ้พวกจอมโจร10 บาทนี่ก็บอกได้ว่าโอ้โหแต่ก็ไม่สู้999หรอกนี่พวกแกมันก็จอก นะครับกูแค่อยากได้ตัง10 บาทไม่ได้อยากได้ตังเป็นร้อย เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับจอมโจรพวกโอ้โหเผ่าผีตะวันตกนะครับโอ้โหซึ่งเผ่านี้ผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับนะดูสินะครับนะ3ตัวดูซิรุมมันจะเป็นยังไงนะครับนะเอาละรุย โอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวฆ่าได้3ตัวนะครับผมบอกเลยว่าจอมโจรพวกเผ่าผีตะวันตกคือเก่งมากนะครับนะแต่มันก็สามารถฆ่าได้แบบหมูๆเลยอ่ะนะครับ เอาละไม่ได้การแล้วมันต้องเจอกับราชาแห่งเผ่านางฟ้านะครับมาดูกันว่าโอ้โหเฮียแกจะสามารถสู้กับจอมโจร999ได้หรือเปล่าผมบอกเลยว่าราชาแห่งเผ่านางฟ้าก็เหมือนจอมโจรเหมือนกันนะครับมีพลังเหมือนกันนะครับแต่ผมจะไม่เรียกมันจอมโจรนะครับนะนี่เอาละมาแล้วโอ้โหอุ้ยนี่เฮ้ยมันชนะได้อีกแล้วว่ะ เฮ้ยมันชนะได้อีกแล้วอ่ะโอ้โหมันชนะจอมโจรได้ทุกตัวเลยนะครับนะ พระราชาก็ชนะได้นะครับพระราชาของเผ่านางฟ้านะครับนะ เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องมาเจอกับโหดกับโหดมาเจอกันโอ้โหนี่คือจอมโจร 1,000 บาทที่ผมพูดถึงอยู่ตลอดนะครับนะแล้วผมชอบมันที่สุดและแทบที่สุดจะในเกมแล้วก็ว่าได้นะครับนะที่เป็นตัวจอมโจรนะครับนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ผมชอบที่สุดแล้วแล้วก็โอ้โหไอ้นี่ก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะครับจอมโจร999แต่ผมคิดว่า สูสีว่ะนะครับนะมันเป็นตัวเดียวที่แบบใกล้เคียงตัวละครจอมโจร 1,000 บาทที่สุดและเร็วตีแรงนะครับอึดด้วยนะครับนะแต่ปัญหาก็คือไอ้ตัวนี้นะครับนะจอมโจร999 สามารถแยกร่างได้นะฮะแต่ตัวนี้ก็คือแยกร่างไม่ได้แต่มีความโหดอยู่ในตัวนะครับมาดูกันนะครับว่า99 กับ 1,000 ใครเก่งกว่ากันลุยฟึ่มมาแล้วครับโอ้โหเห็นชัดเจนนะครับนะว่าเร็วกว่านะครับนะเห็นไหมว่าจอมโจร 1,000 บาทนะครับเร็วกว่าจอมโจร999 บาทนะครับนะแต่นี่เป็นการที่เรายังไม่รู้ผลอย่างแน่ชัดนะครับเราต้องลองใหม่3รอบ อ่ะเอาใหม่ดูกันอีกทีนึงนะครับนะฟึบเอาแต่ตอนนี้ผมกดเริ่มแล้วนะผมกด G นะก็คือ G มันจะสโลว์สุดๆนะครับมาดูกันนะครับนะใครจะว้าไปก่อนวะนะครับ ใครจะว้าไปก่อนนะครับนะ เอาแล้วน้อยปุ๊บไปแล้วไปแล้วนะครับฟึ่มว้าไปด้านหลังแล้วชิบหายนี่เห็นไหมจอมโจร 1,000 บาทมันวาร์ปเร็วกว่านะครับนะแต่มันไม่มีความสามารถแยกร่างส่วนไอ้นี่นะครับวาร์ปช้ากว่าแต่มีความสามารถแยกร่างนะครับนะไอ้นี่ยังไม่รู้ตัวเลยแบบหุ้ยมันเร็วกว่าเราได้ไงวะฮึบดูดิวุ๊บ จากไอ้นี่เป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับตกใจเลยครับนะโอ้โหมันวาร์ปไปก่อนแล้วฟึ่มไอ้นี่พยายามที่จะวาร์ปไปด้านหลังอีกทีนึงนะครับไอ้นี่กำลังจะฟันแล้วฟึ่มโอ้โห เอาเว้ยเฮ้ยฟึ่มจิกโอ้โหแทงข้างหลังเหรอโอ้โหนี่เอาอย่ามายุ่งกับฉันอุ้ยชอบจน 1,000 บาทชนะ2ตาติดแล้วนะครับนะโอ้โหนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมกด slow ก็ได้ถ้าไม่ผมกด slow ดูนะจะเป็นยังไงนะครับนะ slow เนี่ยมีส่วนเกี่ยวนะครับที่ทำให้ เกมพลิกผันได้นะครับนะบางตัวเนี่ยอาจจะแพ้เพราะ slow ก็ได้นะครับมีเกี่ยวนะพี่บอกเลยนะครับนะพี่เล่นแบบบ่อยมากจนรู้แล้วนะครับว่า slow มีผลอ่ะผมจะลองกดแบบไม่ slow นะครับจะเป็นยังไงนะครับนะฟึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นานบอกเฮ้ยเห็นไหมคราวนี้ศึกชนะนะครับนะ ผมว่าตัวละคร จอมโจร 1,000 บาทกับจอมโจร999 บาทเนี่ยผมว่านะค่อนข้างที่จะสูสีกันแน่ๆเลยแต่ผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จอมโจร 1,000 บาทจะชนะมากกว่านะครับนะอ่ะกดไปอีกทีนึงจุ๊บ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 เห็นไหมบางครั้งมันก็แพ้นะครับค่อนข้างที่จะสูสีแต่ผมคิดว่าแนวโน้มที่จอมโจร ที่ผมรักที่สุดเนี่ยจอมโจร 1,000 บาทไม่ได้เข้าข้างนะคือมีแนวโน้มที่ชนะมากกว่านะเพราะว่า1มันวาร์ปเร็วกว่า2ก็คือ มันตีเร็วอ่ะคือมันวาร์ปไปถึงก่อนมันก็น่าจะตีเร็วกว่านะครับแต่นี่มันก็คือแยกร่างแต่ มันก็แพ้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่านะจอมโจร 1,000 บาทนะครับนะเก่งกว่านะครับเดิมเลยนะครับนะอ่ะขอมาอีกทีหนึ่งก่อนจบอ่ะ เห็นไหมแม่งมันสูสีกันมากเลยคู่เนี้ยนะครับนะถ้ามันร่วมมือกันจะเป็นไงวะเนี่ยสองตัวนี้นะครับโคตรอันตรายเนี่ยผมว่า ดูดิท่านผู้ชมถ้า2ตัวนี้นะครับจอมโจร999 บาทกับจอมโจร 1,000 ร่วมมือกันจะเป็นยังไงวะมันเป็นแต่โคตรโหดเลยนะครับนะเราลองดูไหมเอาแบบว่าชุดกองทัพโหดๆเลยไหมแบบว่าให้มันเจอ2ตัวให้มันสู้ร่วมกันนะครับจะเป็นยังไงซึ่งผมจะให้ไอ้จอมโจร 1,000 บาทสู้คนเดียวดูก่อนนะครับดูซิว่ามันจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับเอาละเริ่มปุ๊บ โดนยิงโอ้โหผมบอกเลยว่าใครโดนนี่แม่งเละแต่มันเร็วมากเลยนะดูดิดูดิมันวาร์ปเร็วมากเลยนี่แต่มันก็แพ้นะครับนะจอมโจร 1,000 บาทแพ้นะครับอ่ะเอาละครับถ้าสมมติเป็นจอมโจร999 บาทจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันฟึบมาแล้วนะครับนะดูดิผมกดเริ่มแล้วนะครับนะมันช้ามากเลยอ่ะดูดินะครับมันช้ากว่าจอมโจร 1,000 บาทเองนะครับดูดิโดนยิงไปแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้เข้าหัวใจนะครับมาแล้วลูกปืนใหญ่สีแดงโอ้โหจะเอียงไปโดนมันสิ โอ้โห โอ้โหวิ่งไปแล้วนะครับนะแต่ก็โดนยิงอยู่ดีนะครับโอ้โหลูกปืนใหญ่แม่งโคตรแรงโคตรน่ากลัวเลยนะครับนะโดนทีเดียวดูเรื่องโอ้โหว้ามาแล้วครับ ตายนะครับนะอยู่ได้แป๊บเดียวเองนะครับจอมโจร 1,000 บาทอยู่ได้นานกว่าอีกนะเพราะว่ามันวาร์ปไวเร็วไง ไอ้นี่มันแบบมันบิงช้ามันเคลื่อนที่ช้านะครับนะช้ากว่าแต่มันสามารถแยกร่างได้ไงเพราะฉะนั้น เจอกับกองทัพนี้ก็ไม่รอดนะครับแต่ถ้าสมมติผมเอา2ตัวนี้มารวมกันล่ะจะเป็นยังไงนะครับมาไปดูกัน เอาละมาดูกันนะจะเป็นยังไงโอ้โหโอ้โหใส่แรงโอ้โหรู้สึกว่าจะเข้าขากันมานะครับสองคนนี้ โอ้โหโคตรเร็ว อะไรยิงอะไรช็อน นี่เรียบร้อยนะครับโอ้โห นะครับแต่จอมโจร999นะครับตายนะครับนะโอ้โหรับแรงต้านทานไม่ได้สงสัยมันไม่อึดเท่านะครับหรือเปล่านะฮะไม่อึดเท่าจอมโจร 1,000 บาทหรือเปล่า นะครับ แต่มีความสามารถแยกร่างได้ประมาณนี้ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับ2ตัวอนิเมะนะครับโจโจ้กับเทนจิโร่นะครับ <coughs> โอเคขอโทษทีนะครับเอาละลุยเลยโอ้โหมาแล้วเว้ยโอ้โหนะครับนะเอาสตาร์เพชรดำกูปิวนะครับมาดูกันอ่ะจะโอ้ยเอา เอาดิเอาดิโอ้โหโจโหนี่ครับนะสตาร์เพชรดำกูยังตายเลยนะครับนะ ว้าว อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบกันไปที่การต่อสู้กับไอ้ปื๊ดตีพ่อตีแม่นะครับโอ้โห ตัวร้ายเจอกับตัวร้ายไปเฮ้ยร่วมมือกันนะครับไอ้สองตัวนี้จอมโจรเอาเลยโอ้โหจอมโจร 1,000 บาทนะครับเริ่มเปิดประเดิมก่อนนะครับนะตอนนี้จอมโจร999นะครับพยายามที่จะไปช่วยจอมโจร 1,000 บาทพยายามลุกขึ้นจัดการมาเร็วไอ้ปื๊ดมันนอนแล้วโอ้โหไอ้ปื๊ดตาย ตาสีโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะขาขึ้นว่าตายเลยนะครับนะจบเลยนะครับ โอ้โห นะครับนะโอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ในการเล่นจอมโจร999 ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าโอ้โหมันเกือบเก่งเทียบเท่าดูดินี่ตัวแยกร่างมันยังแยกร่างอีกเนี่ยก็คือสองตัวนี้ <laughs> เป็นตัวแยกร่างที่แยกร่างออกมานะครับนะโอ้โหนะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันสามารถแยกร่างออกมาเพื่อสู้ได้นะครับนี่คือความสามารถของจอมโจร999นะครับนะซึ่งก็เข้าขากับจอมโจร 1,000 บาทด้วยนะครับแต่จอมโจร 1,000 บาทนี่ค่อนข้างอึด เร็วแล้วก็ตีเก่งกว่านะครับนะแต่ไม่มีความสามารถนี้นะครับเหมือนจอมโจร999 ก็คือแยกร่างนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นนะครับว่าตัวแยกร่างนะครับนะจะไม่มีตาเหมือนตัวจริงนี่คือตัวจริงนะตัวจริงจะมีตานะครับส่วนตัวแยกร่างนี่ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมพวกมันจะไม่มีตากันนะครับนะเพราะฉะนั้นดูได้จากทางนี้นะครับนะตัวแยกร่างนะฮะแล้วผมจะบอกให้คนดูทำไมเพราะว่าคนดูก็ลงหมดกันไม่เป็นนะครับนะกูไปแหละโชคดีนะครับสำหรับวันนี้จอมโจร999ขอบ๊ายบายในวันนี้แหละบ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ